สวัสดีครับนี่ครับเป็นงานก่อกำแพงหินนะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ นี่ก็เป็นชายทะเลนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ครับเป็นงาน สูงประมาณ3 เมตรนะครับลงรากฐาน1 เมตรนะครับ ทะเลนะครับ งานทะเลนะครับอันนี้ หินเขียวครับ ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับช่างนุพัทยาครับ เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ